ดาวคู่โชคคู่ทรัพย์เล็งลัคนา สวัสดีครับท่านชาวลัคนาราศีกันย์นะครับสำหรับในเดือนพฤษภาคมนี้ ดาวพฤหัสนะ ที่เป็น ได้ตำแหน่งเกษตรนะครับ ร่วมกับดาวพระศุกร์ได้ตำแหน่งมหาอุดนะครับอยู่ในภพปัตตนิเล็งลัคนาท่านเลยนะครับคู่นี้ดีนะครับเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์ทีเดียวนะครับ ในเดือนนี้มาดูซิว่าดาวประจำตัวท่านเดินอย่างไร ดาวประจำตัวท่านคือดาวพระพุธ เดินเข้าไปในราศีเมษนะครับอยู่ในภพมรณะดังนั้นเดือนนี้ท่านอาจจะ ต้องฟันฝ่าอุปสรรคเรื่องการเรื่องงานหน่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเอกสารสัญญาเรื่องข้อตกลงต่างๆนะครับรวมกระทั่ง การ เจรจาจาก ลูกค้าใหม่ๆ นะครับเพื่อนร่วมงานใหม่ๆนะครับอาจจะเกิดความไม่ลงตัวกันได้ แต่เป็นความไม่ลงตัวกันในช่วงแรกนะครับพอหลังจากกลางเดือนไปแล้วนะครับ ก็จะเริ่มดีขึ้นนะครับเริ่มลงตัวมากขึ้น งานที่ ติดขัดที่ทำให้ท่านจะต้องเร่งรีบเร่าร้อนเนี่ยมันก็จะพ้นไปนะครับหลังจากกลางเดือนไปแล้ว มาดูดาวการเงินดาวการเงินท่านเดินดีนะครับเข้าตำแหน่งอุดคือดาวพระศุกร์แล้วเล็งมาลัคนาได้คู่ กับพระฤหัสและจะมีดาวพระอังคารเนี่ยดาวคู่มิตรตามเข้าไปอีก ท่าน หลังจากที่ท่านทำงานหนัก แล้วก็ได้ฝ่าฟันอะไรเยอะเนี่ยท่านจะได้เงินนะครับ ที่มันมากกว่าปกติ เป็นเงินก้อนเงินพิเศษเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับเกิด เดือนนี้ถือว่าดาว การเงินของท่านเดินดีทีเดียวนะครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่งเรื่องความรักเป็นไงบ้าง สำหรับคนที่มีคู่ครองอยู่แล้วนะครับก็ เรียกว่า ถึงแม้ท่านยุ่งและเหนื่อยยังไงครับคู่ท่านก็ยังให้กำลังใจอยู่นะครับตอนนี้ดาวคู่เนี่ยเข้าเรือนเกษตรได้ตำแหน่งดีด้วยนะครับ ก็เรียกว่าให้คำปรึกษาช่วยการช่วยงานได้ดี รวมทั้งการอุปถัมภ์จากญาติพี่น้อง นะครับท่านที่ติดขัดในบางเรื่องนะครับจะขอความ ช่วยเหลือนะครับเอื้อเฟื้อต่างๆก็ได้รับการ สนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับ ส่วน คนที่ ยังโสดๆอยู่ เดือนนี้ตัวท่านนี่มี ก็เรียกว่ามี ออร่ามากนะครับมีพลังดึงดูด นะครับพลังดึงดูดเพศตรงข้าม ท่านก็จะได้คนดีนะครับคนที่เรียกว่า เอาการเอางานมีความคิดความอ่านนะครับเป็นผู้ใหญ่พอสมควร เข้ามา เขาเรียกว่าเข้ามาอยากรู้จักมัก คุ้นกับท่านนะครับก็ เรียกว่า ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านพบปะใครเนี่ยถือว่า เก็บไว้พิจารณาได้นะครับมีคุณสมบัติที่ดีเพราะว่าดาวดี เดินเข้าพบปัตตานีนะครับก็บางคนก็อาจจะรอคอยมานานนะครับก็ถือว่าในช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับท่านจะเริ่มคบหาดูใจอะไรกับใครก็ถือว่าได้นะครับ สำหรับ เอ่อเรื่องงาน อีกอย่างหนึ่งบางคนเนี่ยทำการค้าหรือว่าค้าขายอยู่ในช่วงนี้อาจจะไม่ดีเนี่ยขอให้ท่านย้อนกลับไปนะครับย้อนกลับไปหา อาชีพเดิมๆหรือธุรกิจเดิมๆหรือสินค้าตัวเดิมๆลองเอากลับมาทำนะครับเอากลับมาทำเนี่ย <coughs> อาจจะส่งผลนะฮะส่งผลให้ดีสำหรับท่านนะครับรวมกระทั่ง คู่หุ้นลงทุนคนเก่าๆนะครับที่เคยทำกันมาเนี่ยลองลองคุยกันดูนะครับอาจจะทำให้เกิดความสำเร็จขึ้นมาได้เพราะดาวตอนนี้ทำมุมถึงกันอยู่นะครับ เอาละครับชาวลัคนาราศีกันในเดือนนี้ถือว่าดวงของท่านเนี่ยส่งมาดีแล้วนะครับก็ถึงแม้ว่าเดือนนี้มันจะเหน็บเหนื่อยหนักผิดปกติบ้างต้องฝ่าฟันบ้างเพราะดาวประจำตัวท่านอยู่มรณะ และ ดาวเดินพักอาจจะทำให้ท่านท้อถอยบ้างขอให้ท่าน เขาเรียกว่าอดทนนิดนึงนะครับเก็บกำลังใจไว้เดือนหน้าถ้าดาวเดินดีขึ้น ก็ เราก็มาดูต่อไปว่าเราจะ ส่งผลดีอย่างไรนะครับ ครับ ก็แล้วกลับมาพบกันในเดือนหน้านะครับสวัสดีครับ